ครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกครบเครื่องเรื่องต่อนกทุกท่านครับ มื้อนี้เปลี่ยนแนว เนาะครับเนาะคลิปนี้เปลี่ยนแนวเนาะหลังจากที่ ฝนตกหลายนกกะบ่ค่อย อยากหาวครับแม่นเข้าสู่เข้าร่วมกะบ่ค่อยอยากสู่กับนกต่อเนาะ ก็เลยไปเห็นแม่ต่อมันหลายช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาหน้านี้ ก็เลยสิพา พี่น้องมาเบิ่งการ นำแม่ต่อ ว่า เฮาสิเฮ็ดกันจั่งใดวิธีใด สำหรับมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกก็ให้พี่น้องหา แม่ต่อที่มันตะเวนหาอาหาร เนาะต่องานเอิ้นว่าต่องาน ครับ หลังจากที่เห็น บินแล้ว ครับเฮาก็เอา อาหารเข้าไปล่อครับครับล่อล่อให้มันมาเกาะครับ อ่ะมันมาเกาะ เกาะแล้ว มันมาเกาะแล้วครับ นี่อ่ะ อ่ะ มันมาเกาะแล้วผมก็สิค่อยๆย้ายมันออกจากนี่ครับ ให้ไปอยู่ใน ที่โล่งๆแหน่จักหน่อยเพื่อผมจะได้ แนม ครับมันบินมันได้ไปแล้วมันก็บิน มันจะวนไปไปใช้กระซังมันถอดปล่อยมันไปโหลดครับ อ่ะ ไปอีกแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วนไปแล้ว อ่ามันบินไปมันก็สิไปกอใหม่ครับ ก็สิไปกอ กออาหารใหม่ไป ไปแล้วครับอ่ะ เอาหลายโพดเอาหลายโพดหนักไปบ่ได้ อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับเออไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับกลางธง กลางธง ท่านจะไปไหนน้อ ไปทางปุ่นล่ะครับ ลงกลางธงเลย ครับ นะเอาไม้รอไม้ครับรอไม้ ไปรอไม้ก่อนเดี๋ยวผมจะย้ายออก แป๊บเดียวก็มาครับ แป๊บเดียว อ่ะมาแล้ว มัดไปก่อน มักหลายครับเนื้อไก่ กับเนื้อหมู เนาะ ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสามห้างครับ จะมีอยู่ประมาณสามห้าง ห้างที่หนึ่ง จะบินไปทางโน้นครับ บินไปทางบน อีกห้างหนึ่ง จะบินไปทางนี้ครับ แล้วที่นี่ อีกข้างหนึ่ง ก็จะบิน ลงไปทางนี้ครับ ทั้งหมดต่อที่มาเอาอาหารที่ผมรอนี่ จะมีอยู่ทั้งหมดสามลังครับ สามลัง จากที่ปล่อยเหยื่อครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตร กับจุดที่ ล่อ จุดที่สองครับ จุดแรกคือจุดปล่อยเหยื่อ จุดที่สองคือจุด มองสุดสายตา กะมาลัดอยู่มองที่มันเป็นโล่งๆครับโล่งๆเนาะอยู่ที่โล่งๆ เพื่อเฮาสิได้เห็นว่า เขาบินตัดมา ตรง ตรงช่วงนี้ เฮาก็สิได้ตาม ไปอีก ช่วงต่อไปครับ ถ้า ถ้าหาหลายคนมันก็สิง่าย กว่านี้ครับ นี่คือผม หา ผู้เดียวครับ กะ กะเปลืองเหยื่อล่ออยู่ครับเพราะว่า มันต่อหลายห้าง ถ้าห้างไหน มันห้างใหญ่ ต่องานมันกะสิหลายมันกะสิ มาลุ่มกิน กัดเหยื่อ หลายแล้วก็เบิดไวครับ แล้วก็ห้างที่มันบ่ทันใหญ่ ต่องานบ่ทันหลายมันกะช้าแน่ครับในการกลับไปกลับมา บางห้างมันอาจจะอยู่ไกลบางห้างก็อาจจะอยู่ไกลแต่กะบ่เกิน หนึ่งกิโล ครับบ่เกินหนึ่งกิโล ที่สองห้างที่เห็นมาแล้วครับแต่ว่าห้างนี้กะ ก็รู้สึกว่า ล่อล่อครับล่อ ยังบ่ทันได้เห็นมาอยู่ครับ อ่ะล่อครับล่อ ไปแล้วครับ บินไปซื่อนี้ เดี๋ยวผมจะไป ลัดอยู่ช่วงนั้นอีก เทื่อนึงเนาะครับเนาะ กะ ความไกลกับประมาณซ้ำเก่าละครับ สองเทือก็เป็นกิโลละ ฮะ เพื่ออยาก เห็นห้างเขา ตามครับตาม ช่วงที่สามครับผมตาม เขามา ช่วงสุดท้ายแล้ว คิดว่า เป็นช่วงสุดท้าย บินเข้ามาตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งไกลๆว่า พอมันเข้ามาหอดห้างมันแล้ว มันสิมีลักษณะเป็นจังได อ่ะ เห็นบ่น้อครับ คือมันสิมีแม่เข้ามาครับ แม่เข้ามา มีแม่เข้า แม่เข้าแม่ออก เอาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่เนาะ อ่ะนั่นพี่น้อง มีแม่ บินมา แล้ว เข้ามา นะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ครับ นั่น ห้างบ่ทันใหญ่ครับ ซ้ำ ซ้ำตะกร้อ ครับห้าง แม่ แม่ก็บิน ตัวนี้ออกครับออก ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว แม่ ขออภัยเด้อครับเด้อครับ มันสั่น ภาพมัน มันสิมี มวลหนึ่ง เข้ามา แล้วก็มวลหนึ่งก็ ออกไป คือไอ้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 เข้ามามันจะเข้าทางนี้ครับ มันจะเข้าทางนี้ มวลออก ก็สิออกฝั่ง ออกฝั่งข้าง ทางข้างนี่ครับ กะ นำมาไกล พอสมควรครับ นำมาไกลพอสมควร ประมาณกิโลครึ่งได้ครับ จากจุดที่ปล่อยเหยื่อครับ หั่งบ่ใหญ่ปานใดดอก เพราะว่า ถ้าปกติแล้วถ้ามันหั่งใหญ่ประชากร หรือว่าต่องานมันหลาย ก็สิได้เห็นตามเห็นไวครับ นี่มันหั่งบ่ใหญ่มันมันบ่หลายก็ถือว่าตามเห็นได้ช้าอยู่ครับ ก็ตามเจอครับตามเจอเนาะสูตรนี้ตามเจอเนาะครับเนาะ ก็ ฝากไว้สำหรับมือใหม่ผู้ กำลังตามผู้กำลังหาฝึกหัดเนาะเป็นแนวทางครับ ผมก็บ่ได้เก่ง ดอกพอสิว่า บอกวิธีจั่งซั้นจั่งซี้นี่คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ หรือว่าเป็นการเทคนิคในการ ติดตามครับ เป็นการติดตามแบบง่ายๆ ครับแบบง่ายๆได้ผลครับสูตรนี้ได้ผลแท้แน่นอน แม่ออก แม่ออกแม่เขา ตึงตังตึงตัง อ่ะฝากไว้ส่ำนี้ครับสำบายดีมีเงินใช้สุขุสุคน สวัสดีครับ